กำไรเติบโตสูงสุดเป็นประวัติการณ์เรียบร้อยนะคะสำหรับบริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนหรือว่า AWC ผลกำไรจากการดำเนินงานกลุ่มธุรกิจโรงแรมไตรมาสหนึ่ง หกเจ็ด นะ เป็น Hotel EBITDA นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเอ็ด ล้านบาท จากรายได้รวม ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ รายได้รวมก็เพิ่มขึ้นมา สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะเทียบ quarter on quarter นะคะ
อันนี้ ก็เทียบจากไตรมาสสี่ปีที่แล้วกับปีไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเทียบเป็นปีนี้ก็บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะรวมกำไรจากการดำเนินการกลุ่มธุรกิจหรือ บี ยู EBITDA ทั้งหมดเนี่ยคือ สองพันยี่สิบ ล้านบาทเพิ่มมา ยี่สิบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขออภัยครับ
ค่ะ
เทียบกับช่วงเดียวกันของปี หกสอง นะฮะบริษัทสำคัญในตลาดหลักทรัพย์ AWC Asset World Corporation ล่าสุดในช่วงไตรมาสแรกกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยครับ
ค่ะ เอาเหรอ มาดูกันหน่อยนะคะ
เออ
นี่นะคะกำไรเติบโตสูงสุดเป็นประวัติการณ์เรียบร้อยนะคะสำหรับบริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนหรือว่า AWC ผลกำไรจากการดำเนินงานกลุ่มธุรกิจโรงแรมไตรมาสหนึ่ง หกเจ็ด นะ เป็น Hotel EBITDA นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเอ็ด ล้านบาท อืม
อืมไม่รวมมูลค่ายุติธรรมด้วยในขณะเดียวกันถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย AWC หรือว่า Asset World Corporation เนี่ย
ค่ะ
บวกขึ้นมาจากปีที่แล้วในช่วงเดียวกันคือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของปี หกสอง
อืม
ถามว่าแล้วทำไมต้องเทียบกับปี หกสอง คุณผู้ชมปีนั้นเป็นปีที่เป็น pre covid
ใช่
ซึ่งเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านนี้
ค่ะ
เป็น hotel ดังนั้นต้องเทียบกับ
ใช่
pre covid ดังนั้นหมายความว่าปัจจุบัน AWC เติบโตขึ้นมากกว่าช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ในไตรมาสแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ในขณะเดียวกันถ้าเทียบจาก คิว สี่ หรือว่าไตรมาสที่สี่ ปีที่แล้ว AWC เติบโตถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
เออนะครับ
มาดูกันต่อ
กลุ่มธุรกิจโรงแรมและการบริการก็มีการเพิ่มสัดส่วนรายได้ของกลุ่มเติบโตอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
โรงแรมและการบริการเนี่ย
ใช่
ช่วงนี้ช่วงหน้าท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยเยอะเนาะ
ค่ะ
รายได้เฉลี่ยต่อวันพอหารออกมาก็คือ หกพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทต่อคืน
อืม
นะครับถ้ารายได้เฉลี่ยต่อห้องพักคือ สี่ร้อย สี่พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทต่อห้อง
ค่ะ
จำนวนการจองห้องพักล่วงหน้าก็ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด
เจ็ดแสน
คืน
อืม
สูงสุดตั้งแต่ปี หกสอง นะครับนี่คือกลุ่มธุรกิจโรงแรมนะครับ
ค่ะพามาดูกำไรสุทธิสำหรับไตรมาสหนึ่งปี หกเจ็ด กันหน่อยนะคะสำหรับ AWC กำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่ ล้านบาทบวกขึ้นมา สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากรายได้รวม ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะรายได้รวมก็เพิ่มขึ้นมา สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะเทียบ quarter on quarter นะคะ
อันนี้ ก็เทียบจากไตรมาสสี่ปีที่แล้วกับปีไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเทียบเป็นปีนี้ก็บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อืม
รวมกำไรจากการดำเนินการกลุ่มธุรกิจหรือ บี ยู EBITDA ทั้งหมดเนี่ยคือ สองพันยี่สิบ ล้านบาทเพิ่มมา ยี่สิบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขออภัยครับเทียบกับช่วงเดียวกันของปี
ค่ะ
หกสอง นะฮะ
อืม
รวมทุกธุรกิจนะบวกเพิ่มเหมือนกันเนาะ
อืม
งั้น คิว หนึ่ง มูลค่าทรัพย์สินก็ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้ ก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ก็เป็นมูลค่าทรัพย์สินดำเนินการอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก เก้าพันห้าร้อยยี่สิบหก ล้านบาทนั่นเองนะครับ
ค่ะ พามาดูกันต่อค่ะ แผนต่อจากนี้นะคะ ยุทธศาสตร์ห้า
อืม
ปีนะ เขา plan เงินลงทุนกันเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาทเลยภายในระยะเวลา ห้า ปี ทำอะไรบ้าง ลาน ลานนาทีค ดิสติเนชัน อันเนี้ยหลายคนสนใจเยอะเลยนะดิฉันก็สนใจ
อ๋อ ใช่ มีโครงการ โอ พี Garden ย่านบางรักด้วยครับ
ค่ะ
โอ พี Garden เนี่ยจริงๆเดิมทีอยู่ตรงย่านบางรักอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีเป็นเมื่อก่อน โอ พี Place หรืออะไรตรงนั้นนะครับอ่าแล้วก็จะมีการพัฒนาเพิ่มเติม
ค่ะ ใช่
โครงการโรงแรมในพื้นที่ถนนสุขุมวิท สามสิบแปด นะครับ ตอนนี้จะไปลงทุนด้าน Wellness ที่มากขึ้น
อืม
งบลงทุนทั้งหมดตรงนี้ทุ่มยุทธศาสตร์ ห้า ปี หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาทของ AWC นะครับ
ค่ะ ก็เอามาให้ทุกท่านได้เห็นกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีการเติบโต ก็เรียกว่าตอบรับกับการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวค่ะ